ต่อตรงนี้นิดนึงนะผมลืมบอกไปนะ ก่อนหน้านี้ที่อย่างที่บอกเดือนหนึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนทางของแดดนะไม่เดือนก็ไม่ก็เกือบเดือนละเกือบเดือนไม่ถึงเดือนหรอกที่แดดมันเริ่มเปลี่ยนทิศนะในรอบที่แล้วนะไม่แน่ใจว่าถึงยัง ค่าไฟ <laughs> นี่ที่เห็นนะ ค่าไฟ 1,800 กว่าบาทนะมันกลับมาเหมือนเดิมเลยก็ไม่ถึงขั้นเหมือนเดิมค่าไฟผมก็ประมาณ 1,900 2,000 ประมาณนี้นะ ก็ รอบที่แล้ว ที่ไม่ยอมย้ายโซลาร์เซลล์ ค่าไฟก็เพิ่มขึ้นมา <laughs> เยอะพอสมควรเนื่องจากอันเก่านะอันนี้ 1,400 เดือนก่อนหน้านี้ 1,400 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็เดือนล่าสุดนี่แหละ แล้วก็เลยเห็นค่าไฟ 1,800 กว่า ก็เลยต้องย้ายละย้ายโซลาร์เซลล์ไปให้โดนแดดฝั่งนู้นละไม่งั้นผมว่ามันมีปัญหาก็คือเราจะไม่ได้ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เลยนะตอนนี้คืออยู่อย่างนี้นี่ แต่ก็อย่างตอนนั้นก็คือ ทำให้เกิดปัญหาอีกอย่างคือว่าแบตเตอรี่ต้องมา absorb อีกนะฮะนี่ตอนนี้อยู่ฝั่งนี้นะโดนแดดตอนเย็นเลย ถึงเย็นเลยนะฮะนี่ ด้านหน้านะฮะ ก็ลองดูนะเผื่อใครมีปัญหาอะไรก็ลองเข้ามาคุยกันดูได้นะฮะหรือว่าจะสอบถามรายละเอียด ก็ลองดูนะฮะเผื่อจะมีช่องทางช่วยเหลือกันได้นะฮะ สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav นะฮะวันนี้ก็ เราก็จะมาคุยกันเรื่องโซลาร์เซลล์ต่อนะผมว่าหลายๆท่านที่เป็น นัก DIY หรือว่าเป็นช่างนะก็คงอยากจะติดโซลาร์เซลล์แล้วก็ลองดูนะปัญหาผมก็น่าจะลงไว้พอสมควรนะกับ การใช้งานวันนี้อย่างที่บอกรอบที่แล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับ หน้าฤดูของมันฤดูของแดดที่มันเปลี่ยนทิศทางอย่างนี้ ก็ ผมก็ต้องย้ายโซลาร์เซลล์แล้วตอนนี้โซลาร์เซลล์ที่อยู่ข้างหลังด้านเนี่ยไม่ทำงานเนื่องจากล่มหมดเลยนะบ้านผมมันก็เป็นมุมแดดที่เข้ามาด้านนี้กลายเป็นว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนนี้หน้าร้อนเนี่ยโอ้โหแดดเข้าฝั่งนี้เยอะมากตอนนี้ก็ ต้องย้ายไปอยู่ฝั่งข้างหน้าบ้านนู่นก็คือเพิ่มสายแล้วก็ยาวไปทางนู้นแต่ มันก็จะเจอปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือการ absorb แบตเตอรี่นะฮะเนื่องจากตัว ตอนแรกของผมทิ้งไว้1เดือนเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้มานั่งเฝ้ามันขนาดว่ามันมาทำงานทุกวันก็เลยไม่มีเวลาจะรู้ว่ากลางวันเนี่ยมันได้กระแสเท่าไหร่ประมาณนั้น วันหยุดก็ไม่ว่างเพราะงานไม่หยุดเลย <laughs> งานมีทุกวันนะฮะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมัน มาทำไมมาทำกระแสได้น้อยลงนะฮะทำกระแสจากโซล่าได้น้อยลงก็หาข้อมูลอะไรเยอะแยะลองเช็คแผงเช็คอะไรก็ แผงก็มีปัญหานะฮะมีปัญหาตัวไดโอดนะฮะแผงหนึ่งมีปัญหานะฮะก็คือ กระแส ออกมาน้อยนะฮะกระแสออกมาแค่4แอมป์นะฮะก็เปลี่ยนไดโอดนะอันนั้นเปลี่ยนไดโอดที่หลังเรียบร้อยผมไม่ได้ผมถ่ายคลิปไว้แล้วแต่ดันไปลบเพราะว่าผมทำคลิปอื่นรวมไปผมลืมแล้วก็ลบทิ้งไปแล้วก็เลยไม่ได้เห็นกันในคลิปนั้นนะก็ เปลี่ยนไดโอดทั้งหลังที่มันเป็นจริงๆแล้วเป็นไดโอดคือมันเป็นตัวที่ ทำให้กระแสเดินทางเดียวนั่นแหละนะป้องกันการย้อนกลับด้วยแต่ว่าเนื่องจากพอไดโอดไม่มีปัญหาเนี่ยมันแรงดันที่ตกค่อมกับกระแสมันถูกเปลี่ยนไปเหมือนกันนะทำให้ มันมาไม่เต็มที่ด้วยนะฮะก็เปลี่ยนไดโอด10 แอมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะในแผงหนึ่งนะอันนั้นเนื่องจากอย่างที่บอกอะช่วงแดดที่มันไม่เพียงพอกันต่อแผ่นนะบางแผ่นมันก็ มาไม่เต็มบางแผ่นก็ไม่โดนแดดเลยในมุมฝั่งนี้เห็นไหมล่มหมดตลอดเวลานะในมุมที่ผมเคยวางไว้ข้างหลังเนี่ยล่มหมดเลย <laughs> ล่มหมดเลยไม่มีแดดเลยตั้งแต่ มีช่วงเช้าก็ประมาณสัก ไม่เกิน 9:30 10 โมงอ่ะมันไปนู่นแล้วไปอยู่ฝั่งนู่นมาแล้วนะแดดเข้าข้างหน้าบ้านอย่างนู้นนะเห็นไหม ตอนนี้ที่จอดรถอ่ะแดดเต็มนะ <laughs> ก็เลยต้องย้ายโซลาร์เซลล์เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่โซลาร์เซลล์นะวันนี้มาพูดถึงเรื่องการ absorb แบตเตอรี่ก่อนตอนนี้มันทำงานละ เมื่อกี้ absorb แบตเตอรี่ไปแล้วก็กระแสที่ได้ออกมาจากที่ มันทำได้อะเมื่อก่อนเนี้ยในหน้าร้อนอะลดลงเยอะมากเนื่องจากตรงนี้เป็น ฤดูหนาวแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแดดอะมันมีความเข้มน้อยกว่านั่นเองนะฮะแล้วมันก็จะเจอปัญหาแบบนี้ ก็ ทำให้แบตเตอรี่ที่เราชาร์จเนี่ย2ลูกเนื่องจากผมทำแบตเตอรี่เป็นอนุกรมกันนะฮะแล้ว มัน absorb บ่อยมากเนื่องจากอย่างที่บอกครับผมเอาไว้ในร่มด้านหนึ่งที่มัน ไม่โดนแดดเลยในช่วงหน้าเข้าฤดูหนาวเนี่ยมัน ทิศทางของแดดมันเปลี่ยนไปทำให้ แผ่นบางแผ่นมันโดนไม่โดนอะไรประมาณนั้นนะ ก็ตอนนี้พอมัน absorb แบตเตอรี่เรียบร้อยมันก็ไม่สามารถที่จะ absorb ได้เต็มที่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไงถึงจะแก้ไขได้นะเรื่องการ absorb แบตเตอรี่นะแต่ถ้าเนื่องจากว่าเนี่ยเห็นไหมกระแสตอนนี้ ในเครื่องทำได้แค่ 6.7 ผมมาเฝ้าดูแล้วด้วยสูงสุดแค่ 9 แอมป์ นะฮะตอนปกติของผมในหน้าร้อนมันก็จะทำได้ประมาณ 14 แอมป์ 12 ถึง 14 แอมป์เลยนะ จากการที่เราใช้งานเราจะเปิดนู่นเปิดนี่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาแต่ตอนนี้มันอั้นสูงสุดไม่เกิน 9 แอมป์กว่าๆนะน็อกไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจาก แดดด้วยนะความเข้มของแดดนะเราย้ายเรียบร้อยแล้วพอย้ายได้แดดตรงนี้มันก็ยังทำงานได้ตอนนี้ก็คือ ใช้ชาร์จเข้าอยู่นะในฝั่งนู้นนะฮะไม่มีปัญหาก็คือตอนนี้ใช้งานได้ทั้งวันเนื่องจากเช้าก็มีแดดมาประมาณสัก 9:30 นก็ได้ละ 9:30 นไปถึง 4 โมงเย็นนะฝั่งเนี้ย4 โมง 5 โมงอ่ะเกือบ 5 โมงเย็นเพราะแดดเปลี่ยนทิศอย่างที่ว่ามาวันนี้เราจะไปเห็นได้ว่าแบตเตอรี่มัน absorb แล้วมันจะมีปัญหายังไงอ่ะเห็นไหมครับตัดอีกแล้วตัดไป absorb อีกแล้วนะ อ่ะ นะ มันจะทำ เดี๋ยวไงดี เดี๋ยวผมมาวัดตรงนี้ให้ดูนะฮะว่าตอนที่แบตเตอรี่ที่มันตกคร่อมมันมีเท่าไหร่มาดูตรงนี้ โอเคนะตอนนี้ก็ อย่างที่บอกฮะแบตเตอรี่มัน absorb ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเนื่องจาก ที่ผมปล่อยทิ้งไว้เหมือนจะช่วงหน้าฝนนั่นแหละที่ทำให้เกิด ความไม่เท่าเทียม <laughs> ของแบตเตอรี่แต่ละก้อนนั่นเองนะพอมัน absorb บ่อยๆมันก็จะตัดไป absorb ตลอดเนี่ยเรามาดูกันว่า มัน absorb ยังไงนะฮะนี่เราวัดกันที่แรงดันก็พอแล้วนะจริงๆเราก็มองเห็นแล้วแต่จริงๆกระแสภายในอ่ะมันก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะเราใช้ตัวที่ตัววัดแบตเตอรี่ทั่วไปนะในรุ่นนี้ก็ได้นะฮะทีนี้ผมเอาไว้ชาร์จแบตจักรยานไฟฟ้าตอนที่มันมีปัญหานะตัว Foxer เนี่ยสามารถวัดได้นะเดี๋ยวผมจะ วางไว้นี่แล้วกันอ่ะเราจะเห็นนะฮะว่าความแตกต่างมันเกิดขึ้นได้จากไหนเราก็จับขั้วไปเลย ลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะฮะเอาไว้ตรงขั้วนะ มันจะมี spark นิดนึงไม่เป็นไรเอ้ยอุ้ย ติดกล้อง นะ ตอนนี้มาดูตอนนี้จะเห็นมองแค่เห็นแค่แรงดันนะเห็นไหมฮะ ตัวก้อนนี้ได้ 13.6 นะฮะ 13.6 นะ 13.6 นะอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวเรามาวัดดู ไป เหมือนกันนะฮะเอาให้ถูกขั้วนะแดงเข้าแดงขาว ดำเข้าดำมา ดูก้อนนี้นะฮะ อันนี้คือเป็นแรงดันชาร์จจากนี่ด้วยนะเห็นไหมก้อนนี้ 14.7 ซึ่งห่างกันประมาณแบบ โวลต์กว่าๆเลยนะฮะ เมื่อกี้ 13.6 ใช่ไหมตัวนี้ 14.7 เนี่ย ทำให้มัน absorb แบตเตอรี่บ่อยมากนะฮะ วิธีการแก้ง่ายๆนะฮะก็คือ เดี๋ยวนะผมนั่งทับของ ผมจะถอดแบตเตอรี่ออกมาตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวเราจะชาร์จแบตเข้าไปแทนตอนนี้มันทำงานอยู่ ก็ จะทำการถอดขั้วแบตแล้วก็ เอาตัวเนี้ยชาร์จเข้าไป ให้กระแสมันใกล้เคียงกันนั่นเองนะฮะผมก็จะใช้ตัวนี้แหละเสียบแล้วก็ชาร์จให้กระแสใกล้เคียงกันไม่งั้น มันจะ absorb อยู่อย่างนี้นะฮะแบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตเตอรี่แบบ Deep Circle นะฮะมันก็จะมีปัญหา absorb แบตตลอดเวลาเนื่องจากมันค่าความต่างศักย์อ่ะเขาเรียกว่าค่าความต่างศักย์แล้วกันในทางช่างมันไม่เท่ากันทำให้แรงดันและกระแสก็ไม่เท่ากันใน2ลูกมันชาร์จตัวนี้อ้าวตัวนี้มี 14.6 แล้วมันเกินนะมันเกินที่มันจะรับได้มันก็ไม่เอาแล้วประมาณนะมันไม่เอาแต่ว่าเราต่อมันอนุกรมนะฮะอนุกรม มันไม่เหมือนขนานนั่นเองถ้าขนานมันก็เต็มตัวนั้นมันก็จะพยายามมาชาร์จอีกตัวหนึ่งได้แต่อนุกรมมันเต็มแล้วตัวนี้จะไม่ยอมชาร์จนะฮะตัวนี้ก็น้อยกว่ามันก็จะบอกว่ามันไม่เต็มอยู่งั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ตัวเครื่องที่เป็น ตัว charger นะฮะมันก็จะพยายามที่จะ ชาร์จ ให้2ก้อนเท่ากันมันก็คือเลยมันก็ทำหน้าที่ absorb แบตเตอรี่แบบนี้นะฮะเปิดให้ดู นี่ ตัวนี้ก็เห็นไหมไฟก็พริบอยู่สีฟ้านะฮะ เป็นเครื่องของ Arend นะฮะนี่เปิดดูเห็นไหม absorb แบตอยู่ที่ 1.3 M 1.4 M อะไรประมาณนั้นมันก็จะ มองไม่เห็นว่าเนี่ยมองไม่เห็นนะ มองสูงพอดีว่าหน้าจอมันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แล้วเครื่องเนี้ยอ่ะตอนนี้คือมันใช้ไฟบ้านอยู่เห็นไหมตัดระบบ เป็นไฟบ้านอยู่นะก็ทำให้เราไม่ได้สามารถที่จะใช้ ไฟจากโซลาร์เซลล์ได้อ่ะผมจะตัดไฟนะคือตัดไฟบ้านออกนะฮะให้มัน ใช้กระแสนะแม้สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 10 แอมป์นะกระแสทำได้แค่ 10 แอมป์แล้วก็ กระแสตรงนี้ที่เข้ามาเห็นไหมฮะมันกำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆ 5.5 ตอนนี้แดดดีนะ 5.5 5.4 เอง 5.6 ก็คือนี่แหละมันทำให้ไม่เท่ากัน <laughs> ไม่เท่ากันของแบตเตอรี่นั่นเองนะเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวผมจะทำการถอดขั้วนี้นะวิธีการก็คือถอดขั้วแบตเตอรี่ออกแล้วก็ใช้ตัวชาร์จมาชาร์จบ้างนะฮะ ชาร์จกระแสเข้าไปใน แต่ละลูกเลยให้มันเสมอกันนั่นเองด้วยการแบบนี้เราจะทำให้เราได้กระแสเพิ่มขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กระแสเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะตอนนี้สูงสุดของเครื่องทำได้แค่ 9 แอมป์นิดๆนะ 9 แอมป์กว่าๆนะฮะแต่ว่าในแบตมันโชว์ 10 แอมป์นะในเครื่อง โชว์ 10 แอมป์อยู่จริงๆก็เห็นไหมในนี้จริงๆชาร์จจริงๆมันแค่ 5.5 เองนะเห็นไหม เนี่ย 5.5 เองนะ ทำให้ ความที่ไม่เท่ากันไม่เท่าเทียมไม่ได้นะต้องทำให้มันเท่าเทียมกันนะฮะ ตอนนี้เห็นได้ชัดแล้วว่า นี่เห็นไหมแบตเตอรี่มันรูดลงไป ลดลงไปเยอะมากนะโดนดูดไปนะก้อนที่มันเยอะกว่าจะโดนดูดไปนี่ผมต่ออยู่นะ มันจริงๆมันต้อง absorb แบตอยู่นะฮะแต่ว่าผม ตัดวงจรมันเห็นไหมตัดไฟแล้วเสียงแป๊กก็คือเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ เราต้องมาแก้ไขด้วยแบตเตอรี่นะอย่าไปมองที่โซล่าอย่างเดียวถ้าโซล่าเราวัดไฟเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหานะฮะเราก็มาแก้ไขเอาที่ แบตเตอรี่นะให้ความต่างศักย์มันเท่ากันนั่นเองนะถ้าใครใช้แบบอนุกรมนะของผมใช้อนุกรมหรือขนานก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหามันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ โอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องๆที่ทำงานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แล้วก็ชอบงาน DIY ประมาณนั้นนะก็ พยายามที่จะหาปัญหาที่เราเจอนะฮะแล้วก็เอามาลงคลิปไว้เผื่อจะ เป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาได้สำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆที่เป็นสายช่างอยู่เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูผลกันว่าผมชาร์จแบตออกมาแล้วเราจะได้กระแสเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะครับไปก่อนครับ